สวัสดีค่ะ พี่น้องคริสตจักรชาโลมทุกท่าน แล้วก็จากคริสตจักรอื่นๆด้วยนะคะ ที่มาร่วมรับชมออนไลน์อยู่กับเราขณะนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังนมัสการออนไลน์กันอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหน เราก็นมัสการพระเจ้าอย่างสุดใจได้เช่นกันนะคะ วันนี้เรามาเตรียมใจเข้าสู่การนมัสการด้วยข้อพระคัมภีร์กันค่ะ สดุดี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ข้อหนึ่งถึงข้อสาม สรรเสริญพระยาเวห์จงสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์บรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์เอ๋ย จงสรรเสริญเถิด บรรดาผู้ที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเรา จงสรรเสริญพระยาเวห์เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ จงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระเมตตา ให้เราเตรียมใจเข้าสู่การนมัสการร่วมกันนะคะพี่น้อง ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิตเราจะสรรเสริญเราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลังด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจความวางใจอยู่ในพระองค์ชีวิต ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิตชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์เราจะสรรเสริญเราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิตให้เราบอกว่าเราจะสรรเสริญ เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจความวางใจอยู่ในพระองค์อาเมนชีวิตเราชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจ เราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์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  ในพระองค์ พี่น้องคะไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนนะคะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไรนะคะที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าเรามานมัสการพระเจ้าแล้วก็ทบทวนถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยบทเพลงนี้ร่วมกันนะคะ เรา ขอนมัสการพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภา ทรงนามว่าพระ เยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ญา มารครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนามเยซู เราจะยกย่อง เรา จะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เรา ขอนมัสการพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระ เยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ยามารครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนามเยซู เราจะยกย่องสรรเสริญ เรา จะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เราจะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู ฮาเลลูยา พระเจ้าทันเวลาและพระองค์ไม่เคยช้าไม่เคยสายให้เราไว้วางใจในพระเจ้าของเรานะคะอาเมน ขอบคุณพระเจ้า เรานมัสการพระเจ้าด้วยเพลงสุดท้ายด้วยกันนะคะ เหตุใด พระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉัน ล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า และทรงทันเวลา เสมอ ไม่ช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉัน ล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ พระเจ้าช่วยเติมเต็มช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ลองบอกกับฉัน ว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า และทรงทันเวลา เสมอ ไม่ช้าไม่สายไม่ช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อน ตามใจฉันใช่แล้วพระเจ้าดีต่อเรา ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทัน เวลา เสมอ ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ พระเจ้าเราขอบพระคุณสรรเสริญในความรักความเมตตาที่พระเจ้ามีให้เราเป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า พระเจ้าเราเชื่อว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนความรักของพระเจ้าก็ตามติดเราไปทุกหนแห่ง และไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตหรือสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าลูกขอให้พวกเราทุกคนที่จะมีหัวใจที่ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา ที่เราจะไม่ลืมพระราชกิจที่ผ่านมาในชีวิตของพระองค์ต่อพวกเราทุกคน และเราจะยังคงมีความเชื่อและก็พึ่งพาพระเจ้าของเราอย่างสุดหัวใจ วันนี้เรานมัสการพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ